ก็ขอกราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วย ตอนนี้อยู่กับผม ราชาเล่นน้ำขีดที่2นะครับ และตอนนี้ผมเล่น skill อาเรน นะครับจะเปลี่ยน skill แป๊บหนึ่ง skill นี่นะครับ มาเลยเขาเลือกไม่เสร็จทีนะครับนี่คือที่ผมอยากได้อะคือตัวนี้ผมอยากได้มากมากจริงๆนะตัวนี้อยากได้โคตรอะ skin นี้เคยมีแต่ก็มันจำกัด อันนี้ไม่เคยมีเลย อันนี้ก็ไม่เคย อันนี้ก็ไม่เคยเคยมีแค่นี้อันเดียวแบบจำกัด อยากได้แบบอันนี้แบบไม่จำกัดเลยอะ แบบไอ้ skin นี้ไม่จำกัดโคตรสวยไอ้สองตัวนี้ ช่างหัวแม่มันดิไอ้นี่ช่างหัวมันกูต้องการตัวนี้ ยังไงเขากดเตรียมพร้อมเหรอเขากดนั่นเหรอ เนี่ยเขาเลือกได้แล้วเขาเลือกตัวอะไรมาดูกันนะครับเขาเลือก ตัวอะไรอาเลนนะครับโอ้อาเลน vs อาเลนเลือกตั้นนานไอ้วิ่ง ปกติเขาไม่แน่ใจว่าเขาเล่นตัวอะไรครับแต่ปกติเห็นเขาเลือกช้ามาก อาเลนน่าจะเล่นนานๆที เฮ้ยโอ้โหโคตรเร็วของเขา โอ้โหตัวตึงตึงตลอดเลยกันนะพี่ แต่ขอให้เจอยูทูบเบอร์เก่งๆแล้วกัน มาเลยพี่มาเลยมาเลยนี่ พุ่มอยู่ข้างล่างเหรอ มาดิพี่มาดิ ว่าใครพี่แน่ไม่รู้นะ เขาเปิดก่อนก็เลย skill เขาก็เลยจะโหลดเร็วกว่าเราคงจะเสียเปรียบตรงเนี้ย คือที่โดนมากสุดคือเขาตีธรรมดาไปเลย โดนมากสุด ต้องรีบตีป้อมรีบตีป้อมไปไหนวะ มานี่ไอเวนี่ มาได้รีบตีป้อมไปได้ มา ชิบหายชิบหาย นี่ดีครับ โอ้เขาซื้อนี่นะ โอ้ ไม่ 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 โอ้ย นิดเดียวเอง ถ้าเมื่อกี้ถ้า skill ผมโหลดทันก็อาจจะชนะอาจจะวิ่งหนีไปเอานุกทันแล้วก็ตีเขาทันก็ได้นะ เสร็จก็ตาย โอเคเหมือนเดิม
My life, reborn for the battle.
อ่าฮะ รีบตีป้อมเกิดมานี่มานี่มานี่ อ๋อจะกดอยู่กดทำไมนี่
Here we go.
โอ้โคตรแรง โอ้ข้อออกความแรงขี้อ่ะ นี่ดูรีบตีป้อมไปไหนวะ จะทำคลิปยาวหัวร้อนเหรอตายใช่แล้ว ตายเนี่ยเขาน่าจะหัวร้อน น่าจะตีกับให้รถแล้วก็หัวร้อนแพ้ เลยหัวร้อนคนฉลาดนะรีบตีคลิปไปหมด จบดีครับจบดี อ้าว
The past is a dream.
มันสู้ในป้อมดี
Tomorrow is a new day.
เอามาสู้กันในป้อมนี้
Stick around. You're done for. Look up.
ชิบ โอ้ยมาเลย เขาเน้นซื้อความเร็วโจมตีแล้วก็ความแรงคิ เล่นความแรงคิบ้างดีกว่า โอเค ไม่ต้องเอาใส่กระต่ายโดนนี้
My life, reborn for the battle.
จะรีบตีป้อมไปไหนแล้วท่านบอก เขาทำอะไรไม่ได้หรอกเว้ยถ้าเขารีบไปตีคลิปมาเองก็จะ ตกกันแหละ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้เมื่อกี้กดผิด โอ้ อันติอย่างเดียวเขาไม่ทำอะไรไม่อย่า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 อีหอยอย่าอีหอย เวยเอ้ยรีบตีคลิปไปไหนวะ คือตอนนั้นเองหัวร้อนเหรอ
Reborn for the battle.
โดนเมียทิ้งแบบนี้ ไม่สนหรอกเว้ยกูจะตีกูจะตีคลิปกูจะตีคลิปกูจะตีคลิป เร็วๆเลย
Enemy dominating.
เขาออกความแรงเขียวก็ของนี้ ที่ผมสังเกตนะเขาจะออกความแรงคิ
Reborn for the battle.
อันนี้ผมสังเกตเลยนะ อ๋อตีในป้อมอ่ะโดนป้อมตีดีเขาแรงเหยื่อแล้วเหยื่อแล้ว นี่ตรงมุม เขาน่าจะเซียนอ่ะ อือหือ โอ้แพ้รอบนี้ผมแพ้อ่ะ ติดตรงที่เขารีบตีป้อมแรงเนี่ย ได้รอบหน้าตีป้อมแรงมั่งตีป้อมแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย thank you ที่รับชมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย